มือถือหน้าตาประหลาดประหลาดแบบนี้พวกคุณเคยใช้กันไหมครับ นี่คือ Nokia 7600 เปิดตัวมาแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปี บางคนเรียกน้องปักเป้า บางคนเรียกใบไม้ใหญ่ บางคนเรียกใบไม้เล็ก แล้วคุณน่ะเรียกว่าอะไร ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์มากๆ มองจากข้างหลังตรงนี้มันคล้ายๆใบไม้เหมือนกันนะ แล้วตรงกล้องก็เหมือนมีตาปลากลมๆมาเห็นไหม ที่บางคนเขาเรียกปักเป้าก็เพราะตรงนี้ละมั้ง แผงปุ่มกดก็วางมาได้แหวกแนวมากคุณเห็นไหมสองแถวซ้ายขวา ด้วยความที่น้องอายุเยอะมากๆแล้วเนี่ยครับ เวลาแกะแต่ละครั้งนี่ต้องระวังมากๆเลยนะครับ เพราะวัสดุพวกนี้มันกรอบมันแตกได้ ต้องใส่ซิมก็จะแอบอยู่เล็กๆ ตรงนี้ครับ ใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปลองเดินเครื่องกัน ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ ใส่ซิมแป๊บเดียวสัญญาณมาแล้วครับ รุ่นนี้รองรับ สามจี ด้วยนะ และนี่ก็คือหน้าตาเมนูของเขาครับ แล้วก็ไอคอนก็อาจจะยังไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่ มีเพลงในตำนานติดมานิดหน่อยครับจำเพลงนี้ได้ไหม
ตอนเธอกอดฉันหัวใจเธอกอดใครที่รัก